เอาตัวนี้ตัวไหนนี่เจ้ามีหน้าป่ะนี่
มีนา มีนาเขาโกงเพาะ
ท่านใดได้ลูกเนาะนี่ สายต่อเอ็น
อืมสายดินแม่
นี่ แม่มาจากไหนนี่
เอาโคโตนเลย
โอ้แม่ลูกโฟโต้
อืม
ตัวไหนมีตัวไหนอีกบ้านี่
อีกจุดหนึ่ง
มูนี่ดิ
นี่นี่ขึ้นเลย
นี่นกเชลยโอ้งามแต่ว่าตัวนี้แม่
ตัวนี้ละตัวหนึ่ง หกสีขันเขียวๆอยู่แต่ฝุ่น
บ่
ปลาเที่ยง
อืม ไหนตัวไหนอีกผู้เหล่าโอ้หลายครับครับมือ มูนี่เด้
นี่ยูโก้
ตัวนี้ตัวไหนนี่โอ้ตัวนี้งาม
โคกนี่ละตัว
จดคู่ไปโอ้ดินตื่นโทรศัพท์ ตื่นโทรศัพท์ครับ อันนี้เด้อันนี้ลูกนกนี่นี่
ลูกพ่อโตนั่น
โอ้ลูก
พ่อโตสาม
โอ้ลูกบักสามเพิ่น เมื่อเนี่ยมีนกอย่างอีกบ่มี
นั่นนั่นครูมันน่ะ
ครูมันอยู่ในกรงเนาะ
ตัวครูตัวครู
บ่เออว่าตัวนี้ก็ติดด่างหลายใช่ปะ
ตัวแม่
บ่
ตัวนี้เป็นตัวผู้
นั่นแหล้ว
ตัวกก บายเบิ่งว่าตะเกียบมันขิด
อืม
ตัวนั้นมันตะเกียบห้าง
เนี่ย อืม แต่ตัวไหนว่าริวตันมีริวตันว่ามีที่เด็ดเนี่ยเพิ่นมีที่เด็ดหลายตัวเลยเพิ่นหุ่นตัวหนึงอยู่เทิงซ่านพุ่น
นี่ ตัวนี้ตัวนี้ละตัว
ตัวไหนตัวมามันไก่บ่ตัวนี้
ตัว เออ
แจ๋ว
ตัวตัว
ตัวไหนริวตัน
เร็ว
ว้าหลายแท้
ตัวนี้สามกูหอยไง
นี่บ่
รับประกันเลย
ตัวนี้สามกุ๊กหอยครับนี่โอ้โอ้โอ้แบ่งด้วยนี่
แดง
แบ่งเท่าไหร่
เท่านั้นอ่ะ
หนึ่งเท่านะครับตัวนี้
รับประกันเลยสามหอย
สามหอย
แต่ สามสิบไปหลายก็สอง
อืมตัวนี้เด้
มาละตันน่ะ
มึงนี่มึงเลี้ยวตันบ่
เสียงสอเต็มเลย
โอ้ต้องเอามาลงมาเบิ่งแล้วเนี่ย
นี่หอด
นี่นะครับเลี้ยวตันนะครับ โอ้เสียนสอแม่บอกงามเหรอ
เต็มเบิกเต็มหอดหัวเพิ่นเนี่ย
โอ้งามครับตัวนี้โอ้ตัวใหญ่ตัวงามงามครับครับนี่
ตัวใหญ่
เลี้ยวตันนะครับผู้ใดอยากได้ครับ
เสียงใหญ่
เสียงใหญ่ จดเอาสามลงมาเบิ่งดูปลดบกสามลงมาเบิ่งดู จดคู่บ่นี่ มันน่าอยากมันได้คู่หรอ
พวกรุ่นนกบ่ทันถึงกดละตัวได้
นกอายุ นกอายุกงเจ็ดแปดเดือนนะครับ ก็เลยยังอยากดิ้นดิ้นแน่อยู่โอ้ขี่ก้อนใหญ่กว่านกตัวนี้ เบิ่งกันชัดๆครับริวตันครับตัวนี้ นี่ นี่ตัวนี้สามหอย ปลาลอยวะนี่
ปลาลอย
ตัวนี้สามหอยครับ นี่รับประกันว่าสามกุกแน่นอนครับแต่ว่าสามหอย นี่มีสามกุกด้วย สามกุกริ้ว
น้อย น้อยไปกลาง
โอ้ตัวนี้งามเหมือนกันวะ งามเหมือนนี่
ไง
โอ้ งามอยู่นี่นกกำลังทายขนกำลัง
อืมนกมัน
มึงนี่บักเลี้ยวตัน
แต่บึกเลี้ยวนี่จับเลยว่าป้า
มักจะบักเลี้ยวตันนี่แหละ
เสียนซอส มันเด้
ผมจะเลย
ตัวของมึงเอาว่า
บ่ โอ้นั่นนะครับลูกพ่อ พ่นเอากลับขึ้นแต่ว่านี่ ฮะพ่นเอากลับขึ้นแต่ว่าตัวนี้ นี่จวดแท้
บ่ทันจวดปานใดมัน ตรงทายขน
กำลังเต็มเบา
ทายทายขนเบา
นกหาเดือนนึงเนาะ
อืม
ว่า ตัวลูกพ่อไก่นกเขาใหญ่เลยครับ มาหายพอเราเตยหน่อยเนาะมือไปตอนนกน้ำกันเหมือนมันบ่แต่ตอนไหนวันนี้ไปต่ออยู่เนาะ
โอ้ยจะช่วงเดือนเดือนเดือนกรกฎาคม
อืม หลังมาเดือนมิถุนา
อืมไม่มีถุนา
มิถุนา นกตัวนี้มันได้หาเดือนเขาหกเดือนนี่แหละ
หกเดือนนี่ครับ
แน่น แน่
นี่เด้
มันสิคืออยู่ดิ ฮะ
นี่วะ
ปนกลับขึ้นได้ป่ะนี่
แต่เอา เอาลงดินสองเทียเลยเอา
เนี่ย
ตัวเทียบไปเทียบมันกู้อยู่
อืม เขาประเด็นเขาประเด็นตัวนี้เดี๋ยวตัวนั้นตัวนั้นเอาไว้นั่นก่อนเดี๋ยวจะไปพาไปเบิ้ง สั่งห่วงขาไปได้เลยนี่ ห่วงขาเดี๋ยวก็มาหอดแล้วห่วงขาผมอ่ะ
ฟังหายจาก
ไก่นกเขาใหญ่อ่ะ
ฟังหายจาก โดนี่ด้วย
สิบห่วงสิบห่วงสองร้อยวะผมสั่งมาสลักซื้อพร้อมเด้
จริง
เนี่ยโอ้ตัวนี้งามครับนี่เขาประเด็นนะครับบักเลี้ยวนะครับเลี้ยวตันนะครับ เอ้าเป็นเลี้ยวตัวน่ะ
อิวจังวะ แรกไม่ล้นลุกลุดกูอยู่แบบนี้
ถือใจไร ถือใจเมื่อไหร่ <laughs> ถือใจวะ ไปติดริ้วอ่ะ
อืม
อืม ริ้วหอยคืออีแม่ตัวอยู่น้ำผมเลย เดี๋ยวริ้วตันตัวนี้ก็ริ้วตัน
แต่พัดมันเหี่ยวมาบ่ทันนี่มีลุดกู
นี่นี่สามกุกนะครับแบ่งตัวละจ้าบาทนี่มูนี่คันที่แบ่ง ตัวนี้จะเข้านี่โอ้งามว่ะตัวนี้
ตัวเนี้ย
ตัวเนี้ย ตัวนี้กี่เท่า โอ้งามดีครับสนใจกะ
สิบห้า
สิบห้าใบเท่าแล้วครับสิบห้าใบแดงเอาพิษ
สิบห้าใบแดง ใบแดง ห้าใบแดง
สิบห้าใบแดงนะครับริวตันครับตันจื้อลือป่ะนี่
กัน
รับประกันวะ
รับประกันแต่ อย่าขันมัน มันเลี้ยวตันกับซานถ้านกมันลงมันสิหลุดกุก
แม่นอยู่ดอก
เออ
ห้างเทียมมันก็หลุดกุกคือว่าล่ะ แต่ผมไปต่ออะไรบอกริ้วกุกขามันอยู่ป่ามันตันจื้อลือตลอดตัว ต่อมาได้มันเลี้ยงอยู่บ้านยังเป็นหลุดกุกเนี่ย
อืมหลุดแต่หลุดก็หลุดทีละคำตัวนั้นล่ะ
แต่ อืมครับ นี่เด้อ แต่ว่าตันน่ะตันหลายกว่าแท้ นกมันเงือดคือยังว่าเนาะครับนก
เนาะ
แต่ละตัวมันเกิดนิสัยมันเกิดธรรมดาแหละมันก็ต้องมีหลุดมั่ง แต่ว่า ถามว่ามันตันหลายมันก็ตันหลายอยู่ครับนี่ ตัวงามครับนกตัวนี้ ปีหนึ่งนี่ได้ยินว่าคำหนึ่งอ่ะ คิดว่า
แต่ ช่วงมัน ถ้าเดี๋ยวนี้บ่ทันหูยิน
อืม
แต่ช่วงหนึ่งช่วง
นกกำลังหาวขาไง
ช่วงมันทายคนลงหันหูยินหลุดกุกอยู่
อืมหลุดกุกโดนคำเดียวอ่ะ
อืม
โดนโดนหลุดจีบ่ ก็สิบ่ได้ตันวันไหนเนาะครับก็สิมีหลุดแน่อยู่เนาะ แต่ว่าก็
แต่ก็ว่าเป็น
ช่วงมันลงเนาะธรรมดาแหละว่าช่วงมันขึ้นมันก็สิบ่มีกุก เสียงใหญ่วะนี่
เสียงใหญ่เลยล่ะ
เสียงใหญ่ปลาลอยนะครับ
เสียงใหญ่ป่า
ขวมันเดือนใดมันไก่พ่อฝึกเลยนกเบิ่งส่งโอ้งามครับว่านกตัวนี้
ที่กา
ผู้ใดสนใจก็โทรมาได้นะครับเดี๋ยวผมสิถิ่มเบอร์ไว้นะครับเบอร์ผมกับเบอร์พอเนี่ย พอแล้วนะครับอาจารย์ใหญ่ผมนี่แหละ ครับตัวนี้
เบอร์เอาติดเบอร์ไว้ด้วย เขาโทษ
นี่ตัวนึง
ป้าลอย
ปลาลอยนี่ตามกุ๊กหอย ตัวนี้ก็นกหัดตัวนี้ก็นกหัดเอาไปก็ใส่พะเนียดหัดด้วยครับนี่
นกแปดเก้าเดือน
แปดเก้าเดือนก็สิมันก็ว่าได้เชื่องพอปานใดเนาะแต่มันก็ถือว่าเชื่องคักอยู่เด้นี่หางบ่หักพอสิ
บ่ นกบกขวบเนาะ
แม่น ไปเขาเขาประเด็น เดี๋ยวเอาหอยตัวไหน
บักสามเนี่ยต่อมาเนี่ยบักเนี่ย
นี่ล่ะ
สามเนี่ยหางบ่หักเด้
โอ้แต่ว่าตัวนี้งามดีว่ะพอ คุ้มแน่นอนครับตัวนี้หนึ่งเท่า แม่นบ่
อืม
ตัวนี้หนึ่งเท่าหนึ่งใบเท่าหรือว่าสิบใบแดงนะครับ เนี่ยสามกุ๊กหอย คุ้มแน่นอนครับผู้ใดได้ไปผมบอกเลย คุ้มคุ้มครับ
หายาก
ราคานี่หายากแล้ว เอาพอไปแฝนไว้เดี๋ยวผมเอาบักดิวแฝน ตัวนี้สิบหาแดงกับคุ้มคุ้มเมื่อนะครับนี่ ผู้ใดได้ไปก็คุ้มเมื่อเนาะเนี่ย ริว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 คอริวไม่ควรพลาดครับเนี่ย นี่ครับลูกเพาะไก่นกเขาใหญ่นี่ มา ว่าตีด่างความได้
อ่างหกเจ็ดคุณเด้
อืม
นี่
เออตัวนี้ไหมเอากลับคนกลับขึ้นเลยปะนี่
<laughs> ว่าไอ้นี่ละไอ้ไทยเลน มาเทียเป็นมวย
นี่นะครับ นี่ตัวนี้ลูกพ่อไก่นกเขาใหญ่แล้วครับนี่ เอาใหม่พอเราได้หน่อยโอ้หายครับวะ เออต้องสีแม่
อืม จังหวัด
อืม
บักลูก
อืม พอออกมาเลยปะนี่ก็สุดยอดแล้วนี่
ตัวมันตัวลูกมันแท้ๆมันสิมีอ่างบ่เท่านั้นล่ะ
อืม น่าจะติดอยู่ดอก
เนาะ
ตัวนี้คู่เกิดบอกล่มเล่นะครับนี่ที่ไอ้ทางบ้านไฟเราไปตัวนั้นกับตัวผูกันว่าแม่นได้ผูสองนี่พร้อม ผมว่าได้ผูสองคักคัก
ส้นมันสิส้นอยู่เนาะ
ให้ครับว่า นี่นี่ละนี่ละตีอย่างเดียวเนื้อ
มันตีได้เลย สายตี
ให้ครับตัวนี้ลูกเกิดผมละตัวนี้แบ่งบ่นี่แบ่งอยู่บ่
เออ
เนี่ย แบ่งบ่
ตัวเนี้ย
เนี่ยแบ่งแบ่งนี่ผมคุบมือนี่ละเว้นแล้วเอาไว้นี่ละเดี๋ยวเป็นตัวเดี๋ยวมาป่นเอาขึ้นดอก
โอ้ยตีไว้ เป็นตัวแล้วค่อยว่ากัน
มันได้อายุกันสิมาป่นเอาขึ้นดอก
นี่หาเดือนหกเดือนนี่หกเดือนสิ
บัวเขามันที่เขาหกเดือนนะเดือนไหนหกเดือนนกหาเดือนกูกลัว
นกเดือนเมษา
บัวตัวนี้นกเดือน หลังเดือนเมษาอีก
เจ้
ชุดนี้มันชุดน่องตัวนั้น
พฤษภา
ตัวนี้น่าจะพฤษภาแมน อืม นะ จวดดีตัวล่ะ คืออยู่ฝึกลงดินจวดให้อยู่ดอก นี่นะครับ
ผู้อยากได้ลูกเพาะตัวนี้ก็ดิแบ่งกันเนี่ย
ตัวไหน ลูกสามอ่ะ
อ่า
เมื่อกี้พอมันคู่อ่างเลยครับนี่ อืม หายไกลขึ้นได้นี่ตัวนี้ไหม คักเถอะ เอา เอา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  ตัวนี้ แม่มาเล่ลอยบวกคอข้าลมลอยเลยนี่ เนี่ย พอดีครับว่าสเต็ปไหม คักคักคัก คักแล้วนี่ เอ้ย ยกโป้ไว้หวานกันนะ อืมไหนจวดวะ
เดี๋ยว
ตัวนี้ดิ ตัวนี้จะกุกนี่
ลูกเดียว
ตัวนี้กุกเดียวนกช่ำบ่
กลาง ฮะ
คือนกแอบ
ปลาลูกปลา
นกแอบไปพ่อแอบไป
บ่แอบได้ได้วัง
อืม
เดือน มิถุนายน
บ่นี่บ่ที่ว่าสิแบ่งลูกนก โอ้งามเลย
ตัวนี้บ่บ่ธรรมดา
ตัวนี้มันมันได้ไงนะโอ้ตัวนี้ติดด่างหน่อยหนึ่งตัวนั้นนะด่างหลาย
ด่างหลาย
ตัวนั้นจังด่างหลายนั่นนั่นนั่น ตัวนี้ตัวเมียตัวเมียนี่ลูกโฟโต้ แม่นบ่ นั่นดิโอ้ขันริว โอ้ตัวนี้ก็ติดด่างแห้งแท้
อีดังหลายยังเอาออกครับว่า
ปาด
บ่ทันได้เปลี่ยน กรงสิไปใส่กรงนั่น
ตัวนี้มันก็สิมีเชื้อแน่ล่ะวะพูดถึง
สายดังเนาะ
ติด
ผมดัง
ติดดังติดหลาย ตัวนี้ตัวนี้ยังว่าตัวนี้จะงามตัวนี้ก็งามอยู่นี่
ตัวนั้น
ตัวนี้ตัวใหญ่นี่
อืม ที่แรกเขาว่าบางตัวกับ
ดังมันก็จวดคือเก่าน่ะ
เจ้าของบกอง
อืม
ก่อนว่าจะเอาไก่เต๋มาให้ฝึกนะ
บ่ เออแล้วตัวนั้นผมตัวหนึ่งบักสามบักสามเอ็มเนี่ย คู่แต่คนยังวะ
สามเอ็มสิ
แม่น เบิ่งนกในกรงผสมเบิ่งบักมีหน้าไหมกันนะ นี่หอนกเขาชาวบ้านได้นี่ที่เอานกเขาชาวบ้านไปป่นนกเขาชาวบ้านดอกนี่
เฮ้ยพะเนียดเนี่ยเนี่ย กำลังเช็ดจน
นี่ นี่พะเนียดเอาลงมาเบิ่งกันนะ นี่พะเนียด ไม่ไม่หอดพะเนียดเด้อครับนี่ผู้ใดสนใจพะเนียดเด้อ ทักมาได้เด้อครับนี่
รีวิวไปแล้วเด้
นี่พะเนียด เบิ่งกันยาวๆคลิป นี่ครับ
ตัวแมวกำลังตกหาเขาไข่
อืม ตัวเมียกำลังที่เขาห้างใคร แก้วโยนี่ ประตูมันอยู่ซื่อใดละประตูโหนี่บ่ อ่ะจวดดีแท้วะมีนะครับตัวนี้ที่เด็ดนกตัวเบอร์หนึ่งของใครปะนี่
เบอร์หนึ่งเลยเนาะ
อยากได้ต้น นกปูไว้บ่านะพ่อ มากไง
เนี่ย ช่องดอกบัวแล้ว
ครับเดี๋ยวเอาลงมาเบิ่งดู นี่ครับ ส่งดอกบัว ส่งดอกบัวนะครับงามๆเลยโอ้พะเนียดนี่ไหม
เนี่ย
เอาหัวพะเนียดว่าไปรถ ป่นพะเนียดพร้อมว่าปะ เนื้องามๆผู้ใดมักพะเนียดนกเขาจะว่าก็สั่งได้เด้อครับนี่สวยๆเลยนี่ เดี๋ยวเอานี่ออกเอาใบไม้ออก ให้เพิ่นเบิ่งคักๆมีหอดนกพะเนียดนกเขาชาวบ้านนกเขาใหญ่มีเบิดเนาะครับ พอเราเป็นสางเนาะครับโอ้งามว่ะพอ แจ็คแดงนี่ แปดบ่
หาแดง
แปดหรือห้า
บ่ปล่อยไหล
หาแดงเนาะครับ
หาแดงมึงเอาไปไว้มึงได้ หก
พอสิขายหาแดงบ่เดี๋ยว มีคนสั่งผมอยู่เดี๋ยวผมสิบอกเพิ่นเอามาให้เดี๋ยวเพิ่นบอกเพิ่นเอาเอาให้ เดี๋ยวเพิ่นบอกเพิ่นมาเอาบ่ผิด หาแดงแล้วครับผู้ใดงานสั่งทำได้เนาะครับสั่งทำได้บ่ มีเวลาบ่
ก็เฮ็ดไปเรื่อยแล้วก็มีผู้สั่งก็เฮ็ดแต่เฮ็ดไว้บ่เฮ็ดนะมัน
หืมผู้สั่งยังเฮ็ดเนาะ คืออยู่เบิ่งพะเนียดระบบเทสดู ปั๊บบ่แจ๋ว โอ้ งามเลยครับนี่พะเนียดหลังนี่ หาใบแดงเนาะครับ ส่งหยังนี่เขาเอิ้น
ดอกบัว
ส่งดอกบัวโอ้งามว่ะพอ เสร็จ
บ่มันส่งอีหลุมเด้
ไพ่กาบ้านมื้อนี้ละเอาหอดนกไปพร้อมรถ
เอาไปยังนกฝึกซื่อๆสวมสิขัน
<laughs> บ่ไปดอกบ่เหรียญซื้อ นี่ละ ผู้ใดผู้ใดมากอะ สั่งทำได้แล้วมันว่าพอ สั่งผ่านผมมากเลยครับเดี๋ยวผมสิบอกพอเราสั่งให้
นกตัวนี้บัก
เฮ็ดให้
ก่อตัว นกก่อตัวต่อได้ให้
อืม บ่
มาต่ออยู่นี่
เฉลยบอกโลหิตบ่
เออ
อืม
มาต่ออยู่นี่ก็ได้
มันขันบ่ล่ะ
ว่ามันขันดี
มันออดมันหยัง
ขันดีเด้อออกออกออกดีคือหยังเด้อ ว่าได้
นี่
ทะเลตัวหนึ่งแล้วจังว่า
อืม
แต่มัน
เป็นนกฝึกเนาะ
อืม
คือว่าล่ะ กคลิปนี้ก็สิ มาบุกบ้านอาจารย์ใหญ่พุ่นเนาะครับมารีวิว นกให้เบิ่งให้ชมกันนะครับนกบ้านอาจารย์ใหญ่ครับ มีที่เด็ดหลายเลยเพิ่นมกไว้อะ มกไว้หลายอ่ะมีหอดพะเนียดมีหอดนี่เนาะผู้ใดสน ทางทักมาเลยเนาะครับสั่งผ่านผมมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมสิบอกพอเราเฮ็ดไว้ให้ เดี๋ยวผมก็สิทิมเบอร์พอเราไว้นำเนาะครับเพื่อผู้ใดอยากโทรมาเล่นนำหรือว่า โทรมาถามเรื่องนกเรื่องพะเนียด ผมก็สิทิมเบอร์ผมไว้พร้อมนะครับเพราะผมเฮ็ดงานเนาะมีแต่ว่าแต่วันอาทิตย์เนาะแม่นบ่พอ
หลังหลังหนึ่งกับสองท่านตะลิงมาเคย
อืมนั่นล่ะเพิ่นบอกผมอยู่
เดือนก่อนเหรอ
ครับ เนี่ยบานี้ก็สิได้ ขอลาไปซะมีเนาะ แม่พอยกโป้ไว้บาทนั่นน่ะนี่คันมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นี่ครับอาจารย์ใหญ่ผมครับ อาจารย์ใหญ่สุดในทีมงานล่ะครับนี่
ต้นตำรับจาก พญละต้น
นี่ ครับนั่นล่ะ
คิดต้นพญละ
<laughs> จัดไปครับขอลาคลิปนี้ไปซ้ำนี้เนาะขันมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเลยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
แต่ พญละช่วงนี้เราว่าท่านเห็ด
แมน
เห็ดท่าน
พ่อใหญ่ผมมันได้เฮ็ดเฮ็ด
อืม
เล่า
แต่เห็ดช่วง
แมนแล้วเฮ็ดส่งอีกส่งหนึ่ง
อืม
ส่งเก่าเพิ่นล่ะ
ช่วงเก่าเดิมๆอันนี้อันนี้
ส่งบัวตูมอ่ะ
ดอกบัวตูมมันมาใหม่เด่น
คันท่าสีเองหน่อยเอาไปเอาไปพ่นสีเองนะครับนี่ <laughs> ราคาหาใบแดงอีกคุ้มๆมาครับไปแล้วครับขอลาคลิปนี้ไปซ้ำนี้เนาะเนาะพอไปแล้วเฮ้าบาดนี้
โอเค
จัดไปครับหมันๆ